GRA หนึ่งร้อย five Axis High-Speed Machining Center ลักษณะภายนอก อุปกรณ์ภายนอก ระบบควบคุม ระบบระบายความร้อน ระยะการเคลื่อนที่ของแกน ระบบควบคุมวงจรปิดแบบสมบูรณ์ ตัวหมุนแบบขับตรงชนิดแขนเดี่ยว Spindle. Tool Magazine. การชดเชยรูปทรงเครื่องมือสามมิติ ชดเชยความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือมูมอร์ ระบบลำเลียงเศษชิ้นงาน Fresnel lenses mold. ระบบจัดการวัสดุแบบเสริม สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่